อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วะมะซาอุลค็อยร ไกฟะฮาลุกุม เป็นไงบ้างครับทุกคนก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมโตเวและก็เบจูนะครับจะมานำเสนอสินค้าก็คือผลิตภัณฑ์ที่2เมื่อวานเราได้ ชมไปแล้วปลาส้มบ้านสวนประมงอาสาและก็วันนี้นี่เลยปลาสลิดบ้านสวนประมงอาสา นี่เลย เป็นแพ็คแบบนี้เลยแล้วก็เราจะให้เชฟจู ทำการสาธิต ว่าปลาสลิดเนี่ย จะทำยังไงให้อร่อย นี่เลย
ฮ่าฮ่า เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนครับวันนี้ เราจะกินปลาสลิดครับ
นี่เลยครับเนี่ยไม่มีก้างนะครับ เนื้อมีแต่เนื้อเปล่าๆนะครับเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลนะครับเนี่ยอยู่ที่น้ำหนักครึ่งกิโลราคาก็แค่250 บาทไม่รวมส่งนะครับไม่รวมส่ง
จะทอดคือน้ำมันต้องซับ คือปกติถ้าเราพูดถึงปลาสลิดเนี่ย กิโลนึงมา450 บาทแต่มันจะมาก้างเลยมามีก้างบางคนพอพูดถึงปลาสลิดแล้วโอ้โหก้างเยอะ
แต่นี่ไม่มีเลย
ไม่กล้ากินแต่นี่คือเนื้อ
นี่ไม่มีเลย เนื้อล้วนๆ
ล้วนๆไม่มีก้างเอาก้างออกเรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้น
ไม่มีก้างเลย
เอาไปแล้วเนี่ยท่านแกะถุง ก็ทอดแล้วก็กินได้เลย
ถ้าจะป้อนให้ลูกกินเนี่ยก็คือ ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะติดก้างติดอะไรเลยครับเนี่ยเพราะว่า รับประกันเลยว่าไม่มีก้างเลย วันนี้นี่เลยของคู่กันนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจู
ข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามนี่ ข้าวหลามกินกับนี่เลยนะครับปลาสลิดแดดเดียว รสชาติจะเป็นยังไงเข้ากันได้ไหมระหว่างเนี่ยข้าวหลามกับปลาสลิดแดดเดียวเนี่ยเดี๋ยว มารอมาดูเชฟจู
เดี๋ยวเรามา test มาตราราเซอร์มา test กัน
ปลานี้นะครับ ถ้าท่านซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่แกะออกแล้วก็ใส่นี่เลย
ลงกระทะได้เลย
ลงกระทะได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรปรุงอะไรมาก
แนะนำให้ใช้น้ำมันเยอะๆนะครับ
เพราะว่าในตัวปลาเนี่ยเขามีรสชาติ ของสูตรปลาสลิดอยู่แล้วในตัวไม่ต้องทำอะไรมาก กลิ่นเข้าไปในกล้องแล้วเนี่ย เป็นไงครับได้กลิ่นหรือเปล่าครับเนี่ย คนที่อยู่ทางบ้าน
เริ่มจะได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราจะตัก ขึ้นมาไว้บนในจาน แล้วเราก็จะดำเนินการรับประทาน นี่
และแล้วก็เสร็จแล้วครับเมนู
นี
ง่ายๆจากปลาสลิดแดดเดียว
่ เดี๋ยวลองชิมดูครับ มันไม่เค็มมากกำลังดีครับ
ปกติปลาสลิดเนี่ยไม่เหมือนกับปลาส้มคือปลาส้มเนี่ยอาจจะมีแต่งหน้าโรยหน้าอะไร นิดๆหน่อยๆแต่ปลาสลิดแดดเดียวนี่ก็คือไม่ต้องมีอะไรแต่งหน้าก็คือทอดเสร็จแล้วก็ใส่จานเอามากินได้เลยครับเนี่ย
ไม่มีกระดูกครับกินได้เลย แพ็คสุญญากาศ แพ็คนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณครึ่งกิโลกรัมครับนี่ครึ่งกิโลกรัมราคาก็250
ครึ่งกิโล ราคา
บาทครับ
เรื่องครึ่งกิโล 250 บาท
250 บาทไม่รวมส่งนะครับไม่รวมส่งราคา250 บาทเลยมีประมาณกี่ตัว1 2 3นี่ก็นับไปแค่ให้รู้นั่นเองครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ตัวประมาณ
15 ชิ้น 15 แผ่น15 แผ่น
15 แผ่น15 แผ่นเนี่ยสดๆเลย
รับประทานได้สบายสบายอร่อยมากกินกับข้าวหลาม
เนี่ยสดๆเลยเนี่ย
ครับ
นี่ดูดิ ดูเป็นเนื้อล้วนๆเลยครับเนี่ย
ใกล้ๆเลนเลยเราดับไปเลนหน่อย เห็นไหมครับ
นี่เลย
นะ
ไม่มีกระดูกไม่มีก้านอะไรเลยครับเป็นเนื้อล้วนๆนี่เลยนุ่มครับเนี่ยนุ่ม
พอสุกเสร็จก็เข้าปากได้เลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีก้างมีอะไรครับ
ลองมั่งลองมั่ง
ถ้าคน อยากกินทำยังไง
ถ้าอยู่แถวปัตตานีถ้าแวะมาที่โคกโพก็เชิญมาที่นี่เลยบ้านสวนประมงอาสามารับได้ที่นี่หรือถ้าอยู่แถวยะลาหรือใครแวะผ่านแถวยะลาก็ ใกล้มัสยิดตะเบาะร้านโรตีหรือถ้าคนที่อยู่ไกลๆก็ inbox มาได้เลยนะครับเมื่อวานปลาส้มบ้านสวนประมงอาสา
ปลาส้มยังสั่งได้อีกไหม
ยังสั่งได้มาเรื่อยๆได้เลยแล้วก็นี่ผลิตภัณฑ์ที่2ก็คือปลาสลิดแดดเดียวและก็ไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์เรามีแค่2อย่างนี้จะมีมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวไม่อีกใช่ไหม
มีอีกมาเรื่อยๆแต่เราเน้นอาหารพื้นบ้านนะครับเราเน้นอาหารพื้นบ้าน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ผลิตภัณฑ์ชุมชน
ผลิตภัณฑ์ชุมชนนี่เลยเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะว่าเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนที่อยู่ในชุมชน
อ๋อ
ได้มีอาชีพเสริม หรือเป็นไปได้ก็เป็นอาชีพหลักมาที่คนชุมชนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์แต่การตลาดเขาอาจจะไม่ใช่ว่าไม่รู้แต่อาจจะ ไม่กว้างขวางเท่าไหร่นี่ก็คือเราไปเก็บผลิตภัณฑ์จากชุมชนมาแล้วก็เรา พยายามเป็นสื่อกลางให้เขาแล้วก็ช่วย ขยายสินค้านี้ และก็ ทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยก็คือเรา แบ่งกับชุมชนไปเลยนี่ก็เราพยายามสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับเนี่ย ก็มีมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบูดูไม่ใช่บูดูแบบธรรมดานะครับเป็นบูดูที่อยู่ในโอ่ง นี่เราก็จะมานำเสนอกล้วยฉาบและก็ทุเรียนทอดอะไรยังมีอีกมากมายนะครับไม่ใช่มีแค่นี้ยังจะมีมาอีกเรื่อย
อร่อยไหม
อร่อยแล้ว
ๆอ่ะชิมดูชิมดูชิมดู อินชาอัลลอฮ์
อย่าลืม ใครอยากกินปลาสลิดต้องทำยังไงไป ซื้อที่ไหน
ก็นี่เลยบ้านสวนประมงอาสาและก็ที่สำหรับวันนี้ทีมงานเราก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วก็อินชาอัลลอฮ์รอบหน้ายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆเราจะมาเสนอเรื่อยๆแบบนี้นะครับออก outdoor แบบนี้แหละ จะมานำเสนอเรื่อยๆอินชาอัลลอฮ์แล้วค่อยเจอกันวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ Jadi makan main boleh lah ikan ni dah.
ยกน้อง